สวัสดีครับท่านผู้ชมผมช่างดิษฐ์ครับ กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพามาดูลักษณะศีรษะลูกค้านะครับที่ค่อนข้างที่จะกลางนะครับ ผมลูกค้าเส้นใหญ่และที่สำคัญผมหนามากนะครับ ถ้าน้องๆนักเรียนช่างตัดผมนะครับ เจอลักษณะศีรษะแบบนี้นะครับ จะตัดยังไงนะครับ ไม่ให้หัวมันกาง ไม่ให้หัวมันพองนะครับ ตัดยังไงให้มันเข้ารูป ให้มันดูกระชับ ให้มันดูสวยงามนะครับ ลองดูคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมเองก็จะทำแบบสั้นๆนะครับ ให้ดูวิธีการหรือว่าเทคนิคในการขึ้นทรงนะครับสำหรับผมแล้วก็จะใช้หวีใหญ่นะครับในการขึ้นทรงนะครับ น้องๆนะครับนักเรียนช่างตัดผมนะครับ ลองสังเกตดูดีๆนะครับ เวลาผมใช้หวีนะครับ ผมจะค่อยๆไล่ระดับลงไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะไม่ได้ตัดทีเดียวสั้นนะครับ ทุกคลิปหรือว่าทุกทรงที่ผมทำขึ้นมานะครับ ผมจะค่อยๆไล่ทรงลงไปนะครับ เป็นการไล่ระดับความยาวลงนะครับ ค่อยๆเก็บปลายผมไปเรื่อยๆทำเป็นแถวๆนะครับ น้ำหนักมือต้องสม่ำเสมอและที่สำคัญนะครับ การจับหวีการหวีต้องนิ่งนะครับ การหวีผมหรือว่าการพลิกหวีนะครับ มือนิ่งนะครับ เราทำงานออกมาแล้วจะได้ดังใจนะครับ ฝึกการใช้หวีบ่อยๆ ฝึกการพลิกหวี ฝึกการยกหวีนะครับ การง้างหวี การตะแคงหวี ทำยังไงให้มันคล่องนะครับ ไม่ยากเลย ถ้าเราฝึกบ่อยๆ ฝึกให้มันเคยชินนะครับ แล้วเราก็จะเกิดความชำนาญนะฮะ ด้านขวาก็เหมือนกัน เห็นไหมครับ สังเกตดูว่าปลายหวีผมนะครับ จะไม่ไปชนกับหูลูกค้าเลยนะครับ เรายกแต่ละแถวนะครับ น้ำหนัก หรือว่าการพลิกหวีแต่ละครั้งน้ำหนักต้องสม่ำเสมอนะครับ นะฮะเป็นการขึ้นทรงแบบง่ายๆนะครับสำหรับหัวที่ค่อนข้างจะกลางนะครับ น้องๆก็ดูไว้เป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับ ถ้าเจอลักษณะศีรษะแบบนี้ เจอลักษณะเส้นผมแบบนี้ ขึ้นทรงยังไงมันถึงจะดูสวย ขึ้นทรงยังไงมันถึงจะไม่กลางไม่เป็นเห็ดนะครับ อันนี้ก็เป็น เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่อยากจะแบ่งปันนะครับให้น้องๆแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆนักเรียนช่างตัดผมได้ดูได้ชมไม่เป็นแนวทางกันนะครับ นะฮะเป็นคลิปสั้นๆนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นการขึ้นทรงด้วยหวีแบบง่ายๆนะครับ หัวก็จะไม่กางหัวก็จะไม่พองนะครับถ้าเราขึ้นทรงเป็นหรือว่าเข้าใจลักษณะศีรษะลูกค้า นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการขึ้นทรงให้ดูเฉยๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูเทคนิคการเก็บทรงนะครับก็รอติดตามนะครับคลิปหน้านะครับ นะฮะก็ถือว่าเป็นการขึ้นทรงที่สวยงามแล้วก็กระชับแล้วก็ดูแล้วไม่กางไม่พองมากนะครับเป็นไปตามลักษณะศีรษะลูกค้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะครับก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามชมนะครับคลิปหน้าเรามาติดตามชมการเก็บทรงกัน แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ